สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวเซ็งขับรถเข้าเมืองซื้อขนมจีบเจ้าประจำเปิดกล่องมาแทบช็อกหมูยังแดงแจ๋กำลังอยู่ในกระแสเกี่ยวกับเรื่องโรคไข้หูดับที่มีผู้ป่วยมากขึ้นเรื่อยๆจากการบริโภคเนื้อหมูไม่สุกผ่านเมนูอาหารต่างๆโดยที่ผ่านมามีหมอนักวิชาการออกมาเตือนกันเป็นระยะระยะล่าสุดผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งโพสต์ภาพลงในกลุ่มพวกเราคือผู้บริโภคเป็นภาพขนมจีบหมูที่เนื้อหมูยังมีสีแดงและไม่สุกพร้อมระบุข้อความว่าเจอกับตัวเองรู้สึกเฟลมากขนมจีบต้มหมูสดเจ้าประจำเข้าใจนะว่าขายดีแต่อันนี้เกินไปไหมอะกล่องละหกสิบบาทกินไม่ได้สักชิ้นเลยไม่รู้รีบหรืออะไรหมูไม่สุกสักชิ้นเลือดยังอยู่ในหมูอยู่เลยเสียความรู้สึกมากขับรถไปซื้อในเมืองอย่างดีขณะที่สมาชิกในกลุ่มได้ตั้งคำถามว่าขนมจีบดังกล่าวได้ผ่านความร้อนแล้วหรือยังเพราะคล้ายกับว่ายังไม่ได้ต้มหรือนึ่งเลยส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งระบุว่าให้นำไปคืนร้านและแจ้งร้านให้ทราบด้วยขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ